ผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนมีดาวราหูเป็นดาวประจำตัวทำให้มีบุคลิกที่โดดเด่นและน่าค้นหามีความน่าสนใจเฉพาะตัวที่คนรอบข้างมักจะรู้สึกได้ อุปนิสัยและบุคลิกภาพ เป็นคนมีเสน่ห์และวาทศิลป์ดี พูดจาน่าฟังมีคารมคมคายสามารถดึงดูดผู้คนได้ง่ายและเข้ากับผู้อื่นได้ดี เป็นนักวางแผนและนักคิด ชอบคิดวิเคราะห์และวางแผนอย่างเป็นระบบ มีไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยมในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า รักอิสระและชอบความท้าทาย ไม่ชอบความซ้ำซากจำเจหรือการถูกบังคับ ชอบทำอะไรที่ท้าทายความสามารถของตัวเอง มีความคิดสร้างสรรค์สูง มักมีมุมมองที่แตกต่างและแปลกใหม่ สามารถนำไปใช้ในการทำงานหรือการทำธุรกิจได้ดี ใจร้อนแต่เก็บอารมณ์เก่ง ภายนอกอาจดูเข้มแข็ง แต่ภายในเป็นคนอ่อนไหวและมักจะไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาให้ใครเห็นได้ง่าย การงานและการเงิน คนเกิดวันพุธกลางคืนเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบ เช่นงานศิลปะการแสดงการออกแบบ การตลาดหรือธุรกิจส่วนตัว นอกจากนี้ยังเหมาะกับงานที่ต้องใช้ทักษะการเจรจาและการโน้มน้าวใจ เช่นทนายความหรือนักการทูต ในด้านการเงินรายรับและรายจ่ายค่อนข้างผันผวน แต่หากรู้จักวางแผนและบริหารจัดการดีๆ ก็มีโอกาสที่จะสร้างฐานะได้มั่นคง ข้อควรระวัง ความใจร้อน ควรฝึกความอดทนและระงับอารมณ์เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ ความเชื่อใจคนง่าย ควรใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจและระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวง หากมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน หรือต้องการทราบเรื่องอื่นๆ สามารถสอบถามได้เลย